สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปทุกผู้ทุกคนสวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนจ้ะพี่น้อง มาจะได้เวลาแสบแล้วเฮา ได้เวลาแล้วจ้ะพี่น้อง ตำแตงไงจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ้าตำแตงไงจ้ะเมื่อนี้ โอเคแซงเขาทีแล้ว เมื่อกี้จ้าไปเนาะจ้ะ ตำแตงจ้ะพี่น้องก็มีอัน ใส่กรอกอีสาน สี่หาตอนจ้ะพี่น้อง ไข่ดาว แล้วก็ ดอกกันดอกกระหล่ำจ้ะกรอบๆแซ่บๆถั่วลันเตาหน่วยใหญ่ๆหวานๆพี่น้อง อืม ข้าวเหนียวของเก่าเลยจ้ะ ข้าวเย็นอีกแล้วพี่น้อง หนึ่งไลฟ์กลายเป็นข้าวเย็น มาเด้อจ้ะแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้ะ ตำแตงเผ็ดๆ สวงบะสวงบะเลยจ้ะซิมไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย อืม กำจึงคืน เผ็ดทั้งนั้นพี่น้อง เผ็ด แต่ว่า ความแซ่บเนี่ยอื้อหือ สุดยอด อืม หวานเต่าหน่วยไงๆ อืม กรอบกรอบ กรอบแล้วก็หวาน เห็นไหมจ๊ะอืม พงเห็ด ได้เดี๋ยวนะไปเก็บมา บ่ทันจัดขาบ่ทันล้างจะมาหอนหิวข้าว กินข้าวก่อนจ้ะพี่น้อง เรื่องล้างเห็ดเอาไว้ที่หลัง มาสดแซ่บๆน้ำกันจ้ะ อืม กินข้าวผู้เดียวคือเก่าจ้ะพี่น้อง อืม กินข้าวไปได้ก็เอิ้นหาตะโมเอิ้นหาแต่ เอฟ ซี เนาะจ้ะ ถ้าบ่เอิ้นหา เอฟ ซี ก็บ่มีหมู่นะพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง ยายเราซื้อมาแต่ ร้านเอเชียอยู่สวีเดน ข้าวเพิ่นบ่ค่อยหลายบ่ค่อยมีข้าวหลาย แต่เนื้อหลายพี่น้อง ก้อนบ่ใหญ่ก้อนละคำแต่ว่าแซ่บ ส้มแซ่บ แต่กี้ก็บ่เคยซื้อมากินเด้ อืม เลยเอามาลองเบิ่งอืม แซ่บ ถ้าได้ไปสวีเดนอีกก็สิซื้อมาอีกอยู่พี่น้อง ถ้าไม่ได้กินตลอดหรอกจ้ะ มันโดนเวลาคืดพอ เวลาคืดอยากนะจ๊ะ เขาก็จังเอามากิน อืม ใส่ซองฟิตไว้พี่น้องเฮ็ดตู้ฟิตไว้ เก็บได้โดนจ้ะ สะใจเลยพี่น้อง เผ็ดเปรี้ยวนัว ผู้ลางคนสิว่ายายนัดขึ้น ก็แท็กซี่แท้มื้อนี่สิว่าได้เนาะ มันฮ้อนจ้ะพี่น้อง ฮ้อนแฮง อันก็สิฮ้อนแฮงบ่แม่นหยังเด้อจ้ะ ที่จริงฝนก็ตกอยู่ข้างนอกแต่ก็บ่บ่หนาวแล้วจ้ะฝนตกมื้อนี้บ่หนาว อากาศก็ เอ็น อากาศก็ดีจ้ะ บ่ฮ้อนแฮงข้างนอกหมายถึงข้างนอกบ่ฮ้อนแฮงจ้ะนอกบ้านน่ะ เพราะว่าฝนตกเนาะจ้ะ แต่ก็บ่หนาวแต่ไว้ในบ้านฮ้อนพี่น้อง แฮงงันดูดฝุ่นถูบ้านแฮง เหงื่อแตกเหงื่อแตนก็เลยต้องใส่เสื้อแบบอืมโล่งๆจักหน่อยนะจ๊ะพี่น้อง แม่ก็ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะ ถ้าคิดว่าโป้ไปนี่ไป เพราะว่าบ่เหมาะสม แค่ช่วงนี้พี่น้อง มันก็บ่ได้เห็นหยังนักหนา แถมจานยังบังอีก บ่โป้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ มันสบายไหมจ๊ะ ผ้ามันนิ่มๆมันใส่มันสบาย แล้วมันก็บ่ฮ้อนนำ อย่าว่ากันเด้อจ้ะ อันโดนที่ขอจักเทื่อ <laughs> แซ่บๆจ้า อืม คุณยายนะเคยบอกจ้ะ ถ้ากินตำแตงมักใส่ช้อน ถ้ากินตำมะฮุง ใส่มือ บ่รู้ว่าเป็นหยัง อืม กรอบแห้ง กรอบกรอบ นี่แม่งขอหิวเขาวะพี่น้องเขาคือแสบคักแท้ อืม อืม แห้งกินแห้งแซ่บ คือว่าแล้วจากฝีมือไผฝีมือมัน อืม มื้อจ๋าบ่แม่นหยังนะจ๊ะ ย่านน้ำตำแตงเขาตา ตำน้ำตำแตงพี่น้อง รู้สึกว่าตอนนี้ <coughs> เริ่มสิบ่คือเก่าแล้วพี่น้อง เผ็ดแห้งแล้ว อืม อืม ใช่เผ็ดได้จ้ะ กรอบหวาน แก้เผ็ดได้ อืม โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวนะฝากไว้แค่นี้ก็น่าจะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ้ะที่เข้ามา พูดคุยกันคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะจ๊ะเนาะ ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนจ้ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า ไปแล้วจ้าเผ็ดแห้งแล้ว รีโมทข่อยก็กดบ่ได้พี่น้อง